สวัสดีค่ะ พบกับ PTS Focus ไต้หวันและดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ แนวปะทะอากาศเย็นเข้าใกล้ไต้หวัน ส่งผลให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง วันศุกร์นี้ภาคเหนือและภาคกลางจะมีฝนตกประปราย ตั้งแต่วันเสาร์ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้น เมฆฝนจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันออก ฝนตกประปรายในทุกพื้นที่ ซึ่งอาจบรรเทาความแห้งแล้งได้บ้าง ที่เขตซื่อหลินไทเปเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา มีแดดจัด อุณหภูมิ สามสิบสามจุดสาม องศา อย่างไรก็ตามแนวปะทะอากาศเย็นเข้าใกล้ไต้หวัน ส่งผลให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง วันศุกร์นี้ภาคเหนือและภาคกลาง จะมีฝนตกประปราย อุณหภูมิลดลง ห้า องศา วันเสาร์มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรง เมฆฝนจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันออก มีโอกาสฝนตกทั่วพื้นที่ไต้หวัน
到了呃周六周日的话，其实各地都有可能会有局部短暂阵雨或雷雨的可能。
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์หน้า ภาคใต้ของไต้หวันมีฝนระลอกแรก และจากนั้นระลอกที่สองปลายเดือนมีนาคม ซึ่งสามารถบรรเทาภัยแล้งในภาคใต้ได้บ้าง วันอังคารหน้ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะอ่อนกำลังลง ภาคกลาง ภาคใต้จะปลอดโปร่งอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญเตือนประชาชนให้ช่วยกันประหยัดน้ำ แม้ว่าจะมีฝนตกสองระลอก แต่ฝนในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ปริมาณน้ำฝนมีจำกัด ฝนยังไม่ตกสถานการณ์น้ำยังคงตึงตัว ระดับน้ำของทะเลสาบสุริยันจันทราลดลงอย่างต่อเนื่อง ศูนย์รับมือภัยพิบัติส่วนกลาง ประกาศลดแรงดันน้ำพื้นที่ตอนใต้ของซินจู ไปจนถึงทางเหนือของจางฮั่ว ตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มถึงตีห้า ปรับสัญญาณเตือนสถานการณ์น้ำจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียว การประปาไต้หวันขอให้ประชาชนช่วยกันประหยัดน้ำด้วย ที่ท่าเรือเฉาอู้น้ำลดจนมองเห็นพื้นดินและหินใต้ทะเลสาบ รถแทรกเตอร์แล่นลงไปซ่อมแซมได้ ปริมาณน้ำในทะเลสาบสุริยันจันทรายังคงลดลงต่อเนื่อง เรือที่จอดไว้บางส่วนถูกลากออกไป และใช้โอกาสนี้ซ่อมแซมพื้นใต้ทะเลสาบด้วยฝนเดือนห้ายังไม่มา ทำสถานการณ์น้ำยังคงวิกฤต อย่างไรก็ดีรองนายกรัฐมนตรีเจิ้งหวนชานระบุว่าตั้งแต่เมื่อวานสัญญาณเตือนสถานการณ์น้ำพื้นที่ตอนใต้ของซินจู ไปจนถึงทางเหนือของจางฮั่ว เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียว
目前预判五月份的梅雨，那么是不确定的。那七八月的台风也还没有确定，所以我想是必须采取哦比较严格的标准进行抗旱。
ที่ซินจูเมียวลี่ไทจง จางฮั่วตอนเหนือ นอกจากสัญญาณเตือนเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียวแล้ว ยังใช้มาตรการลดแรงดันน้ำในช่วงกลางคืนตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงตีห้าของวันรุ่งขึ้น ส่วนที่เกาสงตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไป เปลี่ยนเป็นสัญญาณสีส้มใช้มาตรการลดปริมาณการจ่ายน้ำกระทรวงเศรษฐการชี้ว่านอกจากการเตรียมแหล่งน้ำสำรองแล้วยังย้ายหน่วยท่าน้ำจืดจากไถจงไปเกาสงด้วยหากยังไม่มีฝนตกอีกจะเปิดใช้บ่อน้ำสำรองในปลายเดือนเมษายนเพื่อให้การจ่ายน้ำประปามีเสถียรภาพต่อไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม มีรายงานว่าพบลิงบาบูนใกล้เขตผิงเจิ้นเถาหยวนและอยู่ที่นั่น สิบสอง วันแล้วผู้ใหญ่บ้านและสัตวแพทย์สวนสัตว์ลีโอฝูช่วยกันจับแต่สุดท้ายลิงก็หนีไปได้กรมป่าไม้ระบุว่าไต้หวันมีสวนสัตว์เพียงสามแห่งที่ขึ้นทะเบียนลิงบาบูนและหากหลุดออกมาสวนสัตว์จะถูกปรับหนัก ลิงบาบูนเคลื่อนไหวเร็วผู้ใหญ่บ้านสัตวแพทย์จากสวนสัตว์ลีโอฝูและเจ้าหน้าที่กว่าสิบคนช่วยกันจับแต่มันฉลาดมากและหนีไปได้ทุกครั้ง
直接做麻醉。那其实诱捕没办法，因为它速度实在太快了，我们根本追不上这样子。嗯。
ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมผู้ใหญ่บ้านติดประกาศเพื่อเตือนประชาชนให้ระวังเมื่อออกจากบ้านลิงบาบูนอาศัยอยู่ในละแวกนี้อย่างน้อย สิบสอง วันแล้วกรมป่าไม้ระบุว่าในเถาหยวนไม่มีการขึ้นทะเบียนเลี้ยงลิงบาบูนคาดว่าหลุดออกจากเมืองอื่นแล้วหนีเข้ามาในเถาหยวนขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันสอดส่องมีข่าวลือว่าลิงบาบูนหลุดมาจากสวนสัตว์ลีโอฝูแต่ทางสวนสัตว์ปฏิเสธโดยให้ความช่วยเหลือในการตามจับด้วยจากข้อมูลกรมป่าไม้ไต้หวันมีสวนสัตว์สามแห่งขึ้นทะเบียนลิงบาบูนได้แก่สวนสัตว์ไทเปสวนสัตว์ลีโอฝูและสวนสัตว์โซซานตามกฎหมายอนุรักษ์สัตว์ป่าหากสูญหายเจ้าของต้องดำเนินการจัดการหรือรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ